สวัสดีครับวันนี้มาดูการ แก้ปัญหา การถอดใบเครื่องตัดหญ้านะครับแบบใบพัด นี่เลย มันถอดไม่ออกนะครับ ตะปูเสียบเข้าไปนะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่นะ ก็ เราหมุนหาให้มัน ครบรอบมันแล้วก็มันจะมีรูอยู่นะครับ ก็ใช้ ปากกาจับชิ้นงานนะครับ จับไว้นะครับมันถอดไม่ออกครับถอดคนเดียวนะครับ แล้วก็ประแจบล็อกเบอร์19นะครับ นี่ถอดออกยากมากนะครับ ตะปูงอไป3อันละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จะถอดกันยังไงแต่ตอนนี้มัน ถอดได้ละ ถอดไม่ออกนะครับใช้น้ำมัน โชเน็กนะครับโซเน็กนะครับฉีด นะครับฉีดตรง นัดหัวนัดนะครับ นี่แต่ตอนนี้มันถอดออกได้แล้ว นี่ครับหมุน ยังไงหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกา นี่หมุนตามเข็มนาฬิกา นี่นะครับ ครับก็หมุนออกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ ค่อยๆออกนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นปกตินะครับลองใส่น้ำมันหยอดเข้าไป นะเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมไม่ให้เกิดสนิม ให้มันขันลื่นง่ายๆสบายๆนะ แต่ตอนนี้สภาพใบก็รู้สึกว่าเริ่มสึกหรอครับเดี๋ยวเราจะ หาใบใหม่มาเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะแบบ ตัดแล้วทำให้รู้สึกว่า ไม่เปลืองกำลังเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ตัดได้รวดเร็ว นะก็เป็นใบ ที่ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ Shopee Lazada อะไรก็ลองหาดูนะครับแล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ครับสำหรับการหันคมก็ใส่ให้มันถูกด้านนะครับ มันก็เครื่องก็หันไป ใบพัดหมุนไปทางซ้ายนะครับ ตามรูปนะครับ ก็ใส่ง่ายๆนะครับ จำไว้แล้วกัน หมุนไปทางซ้าย ใบพัด ก็ ใส่แหวน รองนะครับนี่แหวนที่จะทำให้มันแน่นนะครับ ที่จะไป จับหน้า แผ่นใบตัดนะครับ แล้วก็เอาตัว ครอบแหวนใส่เข้าไปนะครับ ใส่แหวนเข้าไปแล้วก็ โบขันเข้ายึดกับนัทนะครับ ขันยึดตัวประคองวอชเชอร์ ตัวประคองแหวน ประกบใบตัดนะครับ ให้แน่นนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ระวังด้วยนะครับ ออกแรงขันนะครับ เอาพอดีนะครับ เอาพอประมาณอย่าไปขันแน่นมากครับ เพราะว่า มันหมุนเข้ามันก็ มันจะยึดกันเองอยู่แล้วนะครับ ขันให้พอประมาณนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ ง่ายมากครับสำหรับนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ยอด ขอบคุณที่ให้การรับชมและอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจช่องลูกฮวก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ